พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่สิบเก้าตามหาแรปเตอร์
เนี่ย น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs>
อืม เฮ้ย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 ฮะ เฮ้ย อืม ฮะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เออ อืม เออ นี่มันเซราทอปไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมมันไม่มีเขา ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ
มันคือโปรโตเซราทอป
หืม
เป็นเซราทอปสายพันธุ์ดั้งเดิม
อ๋อ
สมัยที่ยังไม่มีวิวัฒนาการเรื่องเขา
ก็คือมันไม่มีเขา แต่มีกรงเล็บบนหัว เป็นไดโนเสาร์ที่แปลกจริงๆ
กรงเล็บเหรอ โปรโตเซราทอปไม่มีกรงเล็บบนหัว
อ้าว ก็นี่ไง
แปลกจัง
เออ อืม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่คือเวโลซีแรปเตอร์ พวกมันต่อสู้กันอยู่
ไม่ใช่ นี่มันแรปเตอร์ต่างหาก ฉันจำได้กรงเล็บใหญ่ขนาดนี้ ถึงตัวนี้จะดูเล็กไปหน่อย
ก็ถูกของนาย มันเรียกอีกอย่างว่าแรปเตอร์
เออเออ
คนทั่วไปเรียกกัน แต่เวโลซีแรปเตอร์เป็นชื่อจริงของมัน แล้วคนส่วนใหญ่ยังเรียกแรปเตอร์ว่าไดโนนิคัสด้วย แต่จริงๆแล้วพวกมันแตกต่างกันนะ
เออเอออืม
สงสัยภารกิจวันนี้คงเป็นการสอนให้นายเข้าใจเรื่องแรปเตอร์
ฟิเดลบันทึกข้อมูลให้ดีล่ะ ฮะ เฮ้ย โอ้ยแม่จ๋า อ่าฮะ
อืมอ่า
ฮะ
อ่า
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยย่า
ว้าวโอ้ ฮะ
วู้
โอ้
ว้า
ว้าว
ว
ว้าวฮะ
ฝูงโปรโตเซ้ราทอปส์
โอ เจ๋งไปเลยถ้าตามพวกมันไปเราอาจจะเจอแรปเตอร์ก็ได้
เวโลซีแรปเตอร์
อ๋อนั่นแหละเวโลซีแรปเตอร์ไปกันเถอะ ฮึบ พวกมันไม่มีเขาเหมือนไทรเซราทอป แถมยังอ่อนโยนกว่าเยอะ
พวกมันมีนิสัยคล้ายกับแกะในยุคปัจจุบันเพื่อความอยู่รอด เลยต้องรวมฝูงเพื่อดูแลกันและกัน ดูสิผู้นำของฝูงโปรโตเซราทอปส์
อ๋อ ฮะ ว้าว เหนื่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมยังไม่เจอเวโลซีแรปเตอร์อีกล่ะเนี่ย
ใจเย็นก่อน
ฮะ
เวโลซีแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์ที่ฉลาดมากพวกมันจะต้องรอจังหวะเหมาะๆก่อน
กว่าจะถึงจังหวะเหมาะฉันได้ร้อนตายก่อนนะ
หืม
หืม ว้าว โอเอซิสนี่นะฮะในที่สุดก็ได้พักแล้ว ฮะ เอ้ย ฮ่าค่อยยังชั่ว หืม เออ ทำไมพวกมันมุ่งหน้ากลับไปทะเลทรายนี่ พวกแกจะไปไหนกัน
ฮะ นี่มัน ขนนกเหรอ
วูดดี้เจออะไรขอดูหน่อยสิ
นี่จีจีให้ฟิเดลตรวจสอบขนนกนี้หน่อยสิ
ฟิเดล
ฮะ มันมาจากตุ่มขนนกตุ่มที่ก้านขนนกติดอยู่
ฮะ
เวโลซีแรปเตอร์มีขน และนี่คือขนของมัน
ว้าวไดโนเสาร์มีขนนกเจ๋งเวอร์
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าเวโลซีแรปเตอร์ต้องอยู่แถวนี้
เย้ย เฮ้อ ฮะ มันตัวเล็กกว่าที่ฉันคิดไว้มากเลยเฮ้ย แต่โหดใช้ได้เลยนะเฮ้ยอย่าไม่เอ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 า เฮ้ยไม่ไม่นะไม่เอ้ยอย่า
ว้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าเอ้ย เออ เออ
เฮ้ย วูดดี้พี่เดลช่วยหน่อยสิ
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล ภูมิประเทศแบบเปิดกว้าง Word Formula ช่วยพวกคุณได้
เออเอ้ย เออ
เจอกันหน่อย
เออ เออ หืม เออ
ตายแล้วทรายเข้าไปติดในล้อรถเยอะเกินซิ่งไม่ได้เลย
เออ ทำอะไรสักอย่างสิ
เฮ้ย
โอ้ย ฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่
ฉันต้องไปช่วยพวกมันพวกมันโดนเวโลซีแรปเตอร์รุมเพราะวิ่งตามฉันมา ฉันจะต้องพาพวกมันกลับฝูงด้วยอะ
ความเร็วขนาดนี้เราหนีไม่พ้นแน่ช่วยพวกมันก็ไม่ได้ สายมันเยอะเกินไปถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวรถก็พัง
เนอะทรายเยอะเกินไปอะอ๋อรู้แล้วฉันคิดแผนออกแล้วล่ะ
ทางนี้เร็วเข้า เออแย่แล้ว
อ่าฮะ
นี่คือเวโรซีแรปเตอร์พวกมันต่อสู้กันอยู่
อ๋อ เออ เฮ้ย ยา ฮะ
จีจี
ไปไปสิ
ฮะ
เออเออทำไมฉันถึงต้องลงเอยแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ
ฉันถามจริงๆนะ
โอ้ย
เมื่อไหร่นายจะเข็ดกับเขาสักทีอะ
อืม อืม
นายชอบประมาทอยู่เรื่อย แล้วก็มีปัญหาตลอด
ฮะ
นี่จีจี ฉันคุยกับนายอยู่นะ
เออ
เฮ้ย
เอออืม
อ๋อ ฮะ
ฮะ
แต่คราวนี้นายทำดีฉันให้อภัย
อืมเออเอออืมอืม
ฮะ ฮะ
บันทึกข้อมูลเวโลซีแรปเตอร์เสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืมเออ อืม
อืม
เรากลับกันได้แล้ว ฮะ
ฮะ
เออ
เออเว้ย
เออ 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 ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลาเราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว
ว้า ฮะ
ทีนี้มาดูข้อมูลจากฟิเดลกันดีกว่า เวโลซีแรปเตอร์เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ ที่พบช่วงปลายยุคครีเทเชียส มันมีขนาดเท่ากับไก่งวง มันมีกะโหลกยาว มีหัวขนาดใหญ่ และมีขนที่ขาหน้า แต่มันบินไม่ได้ มันยังมีกรงเล็บที่แหลมคมและคดงอบนนิ้วทั้งสามอีกด้วย มันเป็นไดโนเสาร์ที่ฉลาด ตอบโต้รวดเร็วและรุนแรง มันสามารถจับเหยื่อที่รวดเร็วได้ ฉันกับวูดดี้ถูกมันไล่ล่าอย่างน่ากลัว ถ้าฉันเจอพวกมันอีกครั้ง เออ ฉันจะไม่เข้าใกล้มันอีกเด็ดขาด
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็กใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบ รผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group